อ่ะ ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตั้มหกล้อดัมซิ่งสุรินทร์ Channel ครับ จำกันได้ไหมเอ่ยครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ฮีโน่เมก้า จี ที ห้าร้อยครับ กับเครื่องคู่ตัว เจ โอ เจ็ด อี สองร้อยสิบ เทอร์โบนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้ก็จะเป็นน้องเขียว มะนาวหวานนะครับ ผมตั้งชื่อให้เองนะครับมะนาวหวาน สนใจรีบจับจองกันได้นะครับ เริ่มตกแต่ง โอ้ แอล อี ดี ไฟ แอล อี ดี สิบดวง ตุ๊กตามิชลินทั้งหมดห้าตัวครับ เริ่มตกแต่งนะครับ เก็บ รายละเอียด นาซา สิบปาน ด้านนี้มันใส่ไม่ได้ครับ เปลี่ยนยางใหม่หกเส้น อันนี้เป็นยาง เป็นยางเดิมมาจากนอกก่อนนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ ใครที่ชอบแนวเขียวๆ นี่ครับ ตะเข็บรอยเชื่อมนะครับ คันนี้ราคา แปดแสนแปด พูดคุยต่อรองกันได้นะครับ สนใจ เป็นเจ้าของก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ดูตัวได้ที่ชุมพลบุรี สุรินทร์นี่เองนะครับ น้องเขียวมะนาวหวาน บรรยากาศก็ จะครึมครึมครึมฟ้าครึมฝนกันหน่อยนะครับ คัดทรงคัดซีนี่ ไม่ต้องสืบ รถนำเข้าใหม่ๆ เก่านอกนะครับ น้องเขียวมะนาวหวาน กระบอกดำเป็นสีเหลือง เหลือกันชนโลโก้ อ่าเดี๋ยวให้ดูภายในเปิดได้ไหมเอ่ย เนี่ยนะครับ ครบภายในสวย รถนำเข้า จดประกอบใหม่นะครับ ภายลงภายในสวยเหมือนรถกระบะไม่ต้องสืบ ก็จะเหลือตกแต่งบังฝุ่น หน้าหลัง กลาง เดินระบบไฟ อุปกรณ์ กันชนนะครับ ใครที่ชอบฮีโน่สนใจดูตัวชุมพลบุรีเลยนะครับ เดี๋ยวเครื่องนี้เดี๋ยวแปะรูปเครื่องให้ดูนะครับเป็นภาพนิ่งนะครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้พอกันแค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปต่อไป